สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับเพราะผมแกล้วกล้า วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำการตีวอร์ลีกสดๆ ในเดือนเมษายนนะครับ วอร์รอบนี้นะครับแคลนแกล้วกล้าแฟมิลี่ลงวอร์ที่ สามสิบ หลังเลยทีเดียว ก็มีสมาชิกเยอะขึ้นนะครับ ก็เลยทำการตีวอร์มากขึ้นนั่นเอง วันแรกนะครับแคลนแกล้วกล้าแฟมิลี่โคจรมาพบกับแคนรัสเซียนะครับ โดยฝั่งของเรานะครับตีไป สิบหก ไม้ได้มา สามสิบสาม ดาว แล้วก็แคนรัสเซียนะครับตีไป สิบเจ็ด ไม้ได้มา ยี่สิบหก ดาว เหลือเวลาอีก แปด ชั่วโมงเท่านั้นเอง ซึ่งวันนี้นะครับผมเองจะโจมตีทั้ง สี่ บ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสาม จะตีโดยที่คิดว่าสูตรที่ใช้นะครับน่าจะเป็นสูตรที่ดี และคุณผู้ชมนะครับถ้าหากว่าไม่มีสูตรใช้นะครับสามารถที่จะหยิบสูตรที่แกล้วกล้าใช้ และนำไปใช้ได้เลย ก่อนที่เราจะเริ่มตีนะครับ ดูเหมือนว่าแคนตรงข้ามครับแคนรัสเซียเนี่ยบ้านที่เราเจอนะครับจะเป็นบ้านสูงกว่านะครับแคนแกล้วกล้านะครับบ้าน สิบสอง เจอบ้าน สิบสามนะครับบ้าน สิบเอ็ด เจอบ้าน สิบสอง สิบสาม เหมือนกัน ซึ่งตอนแรกคิดว่าจะโจมตีไม่ไหวนะครับ แต่พอกดเข้าไปเท่านั้นแหละ โอ้โห ถึงกับร้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไม โดยผมเองจะโจมตีบ้านเลเวลเก้าก่อนครับ แล้วก็จะขยับไปบ้าน สิบ สิบเอ็ด สิบสาม ยังไงคุณผู้ชมก็รับชมกันจบเลยนะครับ จะได้ดูสูตรต่างๆ และนำไปใช้ได้เลย ก็เลยนะครับผมเองจะขยับไปที่บ้านก้าแก้วนะครับ บ้านลำดับที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ถูกตีไปสองดาว ผมทำการโจมตีบ้านตรงข้ามนะครับ เป็นบ้านเลเวลเก้าเหมือนกัน ก็จะทำการใช้สูตรนี้เลย สูตรนี้นะครับเป็นสูตรแม่มดโกเลมนะครับ แล้วก็ผมเป็นสูตรที่ใช้ทำสามดาวได้เป็นอย่างดี ถ้าใครติดตามช่องแกล้วกล้ามานานแล้วนะครับ จะรู้ว่าถ้าผมตีวอนครับ ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมจะใช้สูตรนี้ แนะนำคุณผู้ชมให้ใช้สูตรนี้เลย ก็จะเป็นการใช้นางฟ้า ห้า ตัว โกเลม หนึ่ง ตัว และแม่มด สิบ ตัวนะครับ ส่วนน้ำยาที่ใช้นะครับให้ใช้เป็นน้ำยาเพิ่มเลือดหนึ่งขวด น้ำยาบ้านหนึ่งขวด น้ำยากระโดดสองขวดนะครับทหารแข่งขอเป็นโบเลอร์ห้าตัว น้ำยาแช่แข็งหนึ่งขวด เดี๋ยวเรานะครับไปสอดแนมกันเลย ก็จะทำการสอดแนมเข้าไปนะครับ <laughs> คือแบบ คือเข้ามาแล้วนะผมตกใจเลยนะครับ กำแพงเป็นแค่เลเวลห้าใช่ไหม แล้วก็จะมีเป็นคิง คิงเนี่ยเลเวลสามนะครับ โอ้โห แล้วก็ queen ครับเลเวลหนึ่ง ผมนี่แบบ ถึงกับร้องเลยนะครับว่า นี่เราต้องโจมตีบ้านหลังนี้จริงๆใช่ไหม มันจะได้สามดาวหรือเปล่า ก็มาตีกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ชิวๆเลยนะครับ ซึ่งผมจะบอกหลักการการใช้สูตรที่ผมใช้ คือหลักการที่ใช้ได้จริงๆครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผมจะเข้ายังไง ผมจะเข้าทางฝั่งป้อม X-Bow ด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ อาจจะเข้าทางด้านล่าง หรือด้านบนก็ได้เหมือนกัน แต่ผมขอเลือกเป็นด้านล่างครับ ก็จะทำการเข้าหน้ากระดานด้านล่างซ้าย มันก็จะแบ่งเป็นด้านซ้ายบนกับขวาล่าง ให้ทำการโจมตีเข้าไปนะครับ โดยเราทำการใช้ควีนที่มีลงไปก่อน อ้าวทำไมไม่โหลดสักทีอะ เดี๋ยวผมรอสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าอินเทอร์เน็ตมีปัญหาหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราทำการโจมตีกันนะครับ ซึ่งผมเองจะทำการใช้ queen ครับลงไปด้านล่างก่อนเลย ปล่อย queen ลงไปนะครับ ปล่อยนางฟ้าลงไปสามตัวให้กับ queen และขยับไปด้านบน ทำการใช้แม่มดลงไปสี่ตัวนะครับ และปล่อยนางฟ้าลงไปสองตัว จากนั้นเราจะรอให้ทางฝั่งของทหารของเรานะครับโจมตีด้านข้างเสร็จก่อน ก็คือด้านบนกับด้านล่างครับให้พังลงไป แล้วทำการใช้น้ำยากระโดดไปหนึ่งขวด ปล่อยโกเลมลงไปนะครับ ปล่อยไถ่แคนลงไป ปล่อยแม่มดลงไป และทำการปล่อยคิงลงไป จากนั้นนะครับพอทหารของเราเข้าไปด้านใน ให้ทำการใช้น้ำยาพิษกับถังแคน และปล่อยน้ำยาบ้า น้ำยากระโดดไปหนึ่งขวด ปล่อยน้ำยาเพิ่มเลือดลงไปได้เลย นี่คือ step การเล่นของสูตรนี้เลยนะครับ แช่แข็งไปที่ทหาร clan หรือว่าถ้าเราเจอบ้านที่โหดกว่า อาจจะแช่แข็งไปที่ queen king นะหรือว่าป้อม X-Bow ก็ได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่นะครับว่าเราอยากกำจัดอะไร แต่บ้านที่ผมเจอหลังนี้นะครับมันเป็นบ้านที่โหดมากๆเลยนะครับ ก็เลยทำให้เราอาจจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ แต่หลักการเล่นนะครับก็คือเล่นแบบที่ผมเล่นได้เลยนะครับ โอกาสที่จะได้สามดาวมีสูงมากๆเลย แล้วก็ถ้าไม่ได้สามดาวนะครับยังไงก็ได้สองดาวเปอร์เซ็นต์สูงๆครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแน่นอน นี่ก็เป็นการเล่นสูตรโกเลมแม่มดนะครับที่ผมเองชื่นชอบมากๆเลย แนะนำมาตลอดเลยนะครับว่าถ้าใครจะเล่นสูตรบ้านบ้านเก้านะครับให้ใช้สูตรนี้เลย คือแบบแต่ละอาวุธนะครับยังเป็นอาวุธที่ กระป๋องมากนะครับก็คือไม่โหดเท่าไหร่เลยทำให้เราทำการโจมตีได้อย่างง่ายมากๆเลย ผมชอบจริงๆนะครับถ้าเจอแบบนี้เจ็ดวันนะครับน่าจะเป็นอะไรที่ล้ำค่าเลยนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่เก็บดาวได้ง่ายมากๆเลย ตอนนี้ได้มาสองดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับและกระต๊อบช่างก่อสร้างก็อยู่ด้านขวามือทำการใช้ skill มาลิทูดาและ skill หายตัวเข้าไป จากนั้นก็ได้มาสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เดี๋ยวเรานะครับจะทำการโจมตีบ้านถัดไปนะครับซึ่งบ้านที่ผมเองครับจะเป็นบ้านเลเวลสิบนะครับก็จะเป็นบ้านกาแก้วนะครับโดยทำการโจมตีบ้านเลเวลสิบเอ็ดนะครับเจอบ้านสูงกว่าหนึ่งเลเวลเดี๋ยวเรานะครับมาดูกันว่าแกล้วกล้าจะเก็บชัยชนะได้หรือไม่ ไปลุยกันเลย มาชมมาที่สองกันต่อนะครับผมจะทำการโจมตีบ้านเลเวลสิบเอ็ดนะครับซึ่งบ้านของผมเองเป็นบ้านเลเวลสิบเท่านั้นเองโดยสูตรที่ใช้นะครับผมเลือกเป็นทางฝั่งของเยติบินนะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับไม่ได้ยากแต่อย่างใดนะครับโดยทางที่เราใช้นะครับก็จะเป็นการใช้บอลลูนสามสิบตัว minion สิบห้าตัวและลาวาสองตัวน้ำยาที่ใช้ก็ตามที่เห็นเลยส่วนทหาร clan ครับให้ขอเป็นเยติหนึ่งตัวควาสองตัวและบาบาหนึ่งตัวแล้วก็ทำการใช้เรือเหาะรบนั่นเองเดี๋ยวเราไปทำการสอดแนมกัน ก็จะเป็นบ้านเลเวลสิบเอ็ดที่โหดมากๆเลยนะครับ <laughs> ก็ อีกแล้วนะครับเป็นบ้านที่รีบขึ้นบ้านนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแคนนี้ส่วนใหญ่เขาจะรีบขึ้นบ้านครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะอยากได้ผู้กล้าคนใหม่นะครับอาจจะอยากขึ้นมาเป็นบ้านสิบเอ็ดและได้ปู่วอร์เดนได้ใช้ปู่วอร์เดนนะครับได้ใช้ป้อมอีเกิลก็คงน่าจะเป็นอย่างนั้น การโจมตีสำหรับสูตรนี้นะครับเราต้องทำการกำจัดป้อมอินซีแล้วก็ queen แล้วก็ป้อม Inferno ให้พังลงไปฉะนั้นครับผมเองจะเข้าบริเวณด้านขวามือ ก็จะทำการใช้ อ่าเดี๋ยวโจมตีนะครับทำการใช้เรือเหาะรบลงไปตรงนี้ ก็จะเข้าไปนะครับโจมตีป้อมอินซีไม่ใช่อินซีสิ Inferno นะครับแล้วก็โจมตี Queen ตายลงไป จากนั้นก็ทำการใช้ลาวาลูนะครับลงไปด้านล่างไหลขึ้นไปด้านบน แล้วก็ไปด้านขวามือนั่นเอง น่าจะง่ายนะครับไม่ยากเท่าไหร่โจมตีเลย ก็จะทำการใช้เรือเหาะรบที่มีนะครับลงไปก่อนเลย ปล่อยบอลลูนไปสองตัวนะครับและปล่อยเรือเหาะรบลงไป จากนั้นทำการใช้น้ำยาบ้านที่มีนะครับให้กับเรือเหาะรบนะครับ ก็ดูว่าจะใช้ตรงไหนเมื่อไหร่ แล้วก็ทำการใช้น้ำยาพิษนะครับจัดการกับฐานแคนนะครับ ก็จะจัดการเข้าไป ดูเหมือนว่าฐานแคนจะเป็นมังกรไฟฟ้านะครับที่โหดใช้ได้เลย เยติของเราเข้าไปทำการโจมตีด้านล่างครับโจมตีได้เยอะมากๆเลย ผมขอทำการใช้คิงและควีนนะครับลงไปตรงนี้นะครับ มันจะมีรูโหว่อยู่ ก็จะปล่อยเข้าไป ฐานแคนก็จะมาที่คิงควีนของเรานะครับ ก็จะเป็นการโจมตีง่ายๆนะครับไม่ยากเท่าไหร่ ผมอาจจะไม่ได้โจมตีบ้านที่มันโหดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแคนของผมเนี่ยให้ตีบ้านตรงข้ามครับ ใครอยู่บ้านลำดับที่ไหน สมมติว่าผมอยู่บ้านลำดับที่ ยี่สิบห้า ผมก็โจมตีบ้านลำดับที่ ยี่สิบห้า ตรงข้ามนั่นเอง ก็เลยจะได้ง่ายนะครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะเจอหนักขึ้น หรือว่าง่ายลง แต่ก็คือมันคืออันดับของเราเองที่เราอยู่ในแคนครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าแต่ละแคนจะวางแผนยังไง จะโจมตียังไง สามารถที่จะวางแผนกันได้หมดเลย ผมขอทำการใช้ลาวาที่มีลงไปนะครับทางด้านขวามือบน ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ ลาวามันไปอันบนนะครับ ก็จะผิดแผนนิดนึง ก็จะปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ คือเล่นง่ายมากๆนะครับ เจอบ้านแบบนี้ หลายคนแบบว่า นี่ทำไมพี่รีบอัพบ้านจังเลย พี่รีบใช่ไหม ก็จะทำการใช้บอลลูนที่มีลงไป ปล่อยมินเนี่ยนลงไป คือผมลงแบบไม่ต้องลงจริงจังอะไรก็สามารถทำการเก็บสามดาวได้นะครับ ขอแช่แข็งไปที่ป้อม X-Bow ป้อมเทสลานะครับ แล้วก็ป้อมพูด้านบน ซึ่งสูตรนี้นะครับ เอาจริงๆแล้วนะครับ สามารถที่จะใช้โจมตีบ้านเลเวลสิบเอ็ดโหดๆตันๆได้นะครับ แต่ว่าต้องวางแผนให้ดีนะครับ แล้วก็ทางของเราก็ต้องเป็นเลเวลที่สูงหน่อยนะครับ ถ้าไม่สูงสามารถที่จะทำการใช้น้ำยาพลังนะครับ boost ทหารครับให้เป็นเลเวลสูงขึ้นได้ เท่ากับแบบที่เรามีนะครับ หรือว่าจะ boost ผู้กล้าครับเพิ่มห้าเลเวลก็ได้เหมือนกัน นี่ก็เป็นการโจมตีขึ้นมานะครับ ซึ่งผมเองก็เก็บได้สามดาวนะครับ จากการโจมตีบ้านที่รีบขึ้นบ้านนั่นเอง เดี๋ยวเรานะครับจะไปดูบ้านต่อไปกันนะครับว่าจะยังคงเจอบ้านที่รีบขึ้นบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ได้มาอีกสามดาวนะครับกับวันนี้นะครับในการโจมตีไม้ที่สอง ซึ่งผมเองครับก็เก็บบ้านลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ไปนะครับได้สามดาว ต่อไปจะขยับขึ้นมาเป็นบ้าน ลำดับที่ สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งผมเองจำการโจมตีบ้านเลเวลสิบสามครับ ผมเป็นบ้านเลเวลสิบเจ็ด ต้องเจอกับบ้านสิบสามนะครับ จะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน มาชมมาที่สามกันต่อนะครับผมเองจำการโจมตีบ้านลำดับที่สิบเจ็ดนะครับซึ่งเป็นบ้านเลเวลสิบสามบ้านของผมเองเป็นบ้านเลเวลสิบเอ็ดนะครับโดยสูตรที่ใช้เลือกใช้เป็นโกน้ำเล็มน้ำแข็งครับแล้วก็แม่มดปลาหินเป็นสูตรที่ง่ายๆนะครับฐานแคนขอเป็นปลาหินห้าตัวแล้วรถเจาะกำแพงนั่นเองเดี๋ยวเรามาทำการโจมตีกันเลย ก็จะสอดแนมบ้านเลเวลสิบสามกันนะครับว่าเป็นยังไง โอ้โห ผมละเหนื่อยใจเลยนะครับเปิดมาเจอเป็นบ้านเลเวลสิบสามที่ไม่โหดเลยนะฮะก็เป็นบ้านเลเวลสิบสามที่ง่ายๆเลยถ้าเป็นอย่างนี้จะเข้ายังไงดีก็เข้าได้หลายด้านครับอาจจะเข้าด้านล่างด้านซ้ายด้านขวาครับหรือว่าจะเจาะเข้าไปยังไงก็ได้ ผมว่าผมจะเข้าด้านล่างซ้ายครับสาเหตุที่ผมเข้าด้านล่างซ้ายครับผมอยากจะเข้าไปเจอป้อม Inferno ทั้งสองป้อมพร้อมๆกันเลยก็จะทำการโจมตีป้อม Inferno เส้นเดียวนะครับให้พังลงไป อันที่จริงคุณผู้ชมอาจจะเข้าที่ป้อมอินซีอันนี้ก็ได้นะครับก็ได้เหมือนกันก็แล้วแต่การวางแผนเลยเดี๋ยวเราทำการโจมตีกันเลยนะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เล่นง่ายๆนะครับไม่ยากเท่าไหร่และยิ่งเจอบ้านที่ไม่โหดด้วยนะครับก็เลยทำการโจมตีได้ค่อนข้างง่ายเริ่มต้นมานะครับทำการใช้ ยักษ์ลงไปก่อนหนึ่งตัวนะครับและปล่อยโกเลมน้ำแข็งลงไปนะครับ ห้าตัวเลยปล่อยรถจากกำแพงลงไปแม่มดกวาดเป็นหน้ากระดานครับปล่อยพ่อมดไม่ใช่พ่อมดสิเป็นปลาหินลงไปคิงควีนวอร์เดนลงไปนะครับใช้เมียบ้าไปหนึ่งขวดแล้วก็ทำการใช้เมียเพิ่มเลือดไปหนึ่งขวดนั่นเองไทแคนออกมาครับเป็นมังกรไฟฟ้าและ เป็นทางฝั่งของบอลลูนนะครับทำการใช้น้ำยาบ้าลงไปหนึ่งขวดให้กับถังแคนน้ำยาเพิ่มเลือดต้องมาแล้วนะครับแช่แข็งไปที่บ้านแล้วก็จะทำการใช้ skill Eternal Tome ของปูวอร์เดนนะครับทำให้ทางเรานะครับเป็นอมตะชั่วคราว จากนั้นก็ทำการใช้น้ำยาบ้าลงไปด้านในทำการใช้ skill มาลิกเทวดานครับเพื่อที่จะให้ king ของเราบ้าคลั่งคือสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่โจมตีได้ไวมากๆเลยยิ่งเจอบ้านแบบนี้นะครับเรายิ่งโจมตีได้ง่ายมากๆเลย ผมว่านะครับคุณผู้ชมท่านใดตอนนี้ถ้ารีบขึ้นบ้านมานะครับอย่าเพิ่งวางแผนที่จะไปอัปเกรดบ้านเลยรีบทยอยอัปเกรดทุกอย่างให้ตันก่อนครับแล้วค่อยขึ้นบ้านต่อไปไม่เช่นนั้นนะครับถ้าเราบ้านอย่างเงี้ยครับทั้งแคนครับมีแต่คนที่รีบขึ้นบ้านครับพอวอร์ดีนะครับอยู่รีสูงๆก็สู้เขาไม่ได้ครับเพราะอีกฝั่งเป็นบ้านที่เป็นบ้าน max นะครับบ้านตันจริงๆแล้วฝั่งเรานะครับเป็นบ้านรีบขึ้นบ้านจะสู้เขาได้ยังไงนะครับก็อาจจะต้องไปโจมตีแพ้แพ้แพ้นะครับแล้วก็ได้โบนัสนะครับที่ค่อนข้างน้อย แล้วก็ตกชั้นไปในที่สุดนั่นเอง ยังไงก็จะเล่นนะครับวางแผนให้ดีนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตลอดเวลาเลยนะครับว่าใครจะเล่นผมแนะนำให้อัพทุกอย่างครับให้ตันแล้วค่อยขึ้นบ้านครับอาจจะอนุโลมได้ครับบางอย่างอาจจะเป็นกำแพงครับที่ยังไม่ตันอะไรอย่างเงี้ยก็พอไหวนะครับแต่ถ้าจะเล่นจริงๆครับอัพทุกอย่างให้ตันแล้วรีบขึ้นบ้านจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะครับ โอเคจากนั้นนะครับผมเองจะกลับมาที่บ้านนะครับโจมตีไปสามไม้ได้มาเก้าดาวนะครับไม่เคยทำได้อย่างนี้เลยเดี๋ยวเราจะทำการโจมตีบ้านลำดับที่หนึ่งกันต่อนะครับซึ่งรอบนี้นะครับเจอบ้านเลเวลสิบสามเหมือนกันผมเป็นบ้านเลเวลสิบสามครับเจอบ้านเลเวลสิบสามคราวนี้แหละเราต้องโจมตีให้ได้สามดาวนะครับจะได้เก็บสิบสองดาวได้นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแกล้วกล้าจะใช้สูตรอะไรโจมตีบ้านเลเวลสิบสามหลังที่หนึ่งนั่นเอง มาชมมาที่สี่กันต่อครับผมจะทำการโจมตีบ้านลำดับที่หนึ่งให้ชมกันโดยบ้านที่ผมตีนะครับเป็นบ้านเลเวลสิบสามก็จะใช้สูตรนี้เลยเป็นสูตรที่ผมเพิ่งเล่นไปเมื่อวานครับก็จะเป็นการใช้ซูเปอร์ระเบิดกำแพงสามตัวแล้วก็เป็นเยติกับปาหินนั่นเองสูตรนี้นะครับผมคิดว่าเป็นสูตรที่ใช้เก็บสามดาวได้เป็นอย่างดีเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแกล้วกล้าจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ อ่ะคุณผู้ชมลองทายกันดูนะครับว่าบ้านที่เราจะเจอนะครับบ้านลำดับที่หนึ่งจะเป็นบ้านที่รีบขึ้นบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ฮันแน่ ก็เป็นบ้านที่รีบขึ้นบ้านนะครับโดยกำแพงเนี่ยยังเป็นกำแพงเลเวลแปดเลเวลเก้าอยู่เลยแล้วก็ King นะเป็นเลเวลสี่สิบห้านะครับ Queen Queen เลเวลสี่สิบห้านะครับ King เลเวลสามสิบแปดก็ไม่รู้ว่าจะรีบไปไหนแล้วนะครับเพิ่งเพิ่งกดมาเจอครับ clan ที่รีบขึ้นบ้านทั้ง clan เลยครับแทบจะไม่มีบ้านไหนที่เป็นบ้านนั้นตันๆเลยนะฮะก็เป็นบ้านที่รีบขึ้น การที่ผมจะทำการโจมตีนะครับผมเองจะเข้าด้านล่างครับทำการใช้ Queen Walk ลงไปซึ่งตรงนี้นะครับมันมีปราสาท clan เราเราสามารถทำการใช้ยักษ์ลงไปและทำการลอดฐาน clan ออกมาได้ผมก็จะให้ Queen Walk ทำการจัดจัดจัดการไปนะครับแล้วก็จะไปด้านขวามือใช้เยติเข้าไปด้านในยังไงก็น่าจะได้สามดาวนะครับมาดูกันว่าแกล้วกล้าจะเก็บสามดาวได้ทั้งสี่ไม้เลยหรือเปล่านะครับไปลุยกันเลย เริ่มต้นมาครับทำการปล่อยยักษ์ไปด้านบนนะครับเพื่อทำการเช็คฐาน clan ครับก็จะมีเป็นมังกรไฟฟ้า baby และบอลลูนครับไม่กลัวแน่นอนนะครับทำการใช้ Queen ลงไปด้านล่างปล่อยบอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับและทำการใช้นางฟ้าลงไปห้าตัวเลย ซูมออกนิดนึงนะฮะ Queen ของเราก็ทำการโจมตีบริเวณด้านล่างได้อาจจะเตรียมใช้น้ำยาบ้านลงไปก็ได้ครับน้ำยาบ้านเนี่ยผมให้ใช้กับฐาน clan ได้ทั้งหมดสองขวดครับเก็บไว้หนึ่งขวดใช้กับเยตินั่นเอง ดูเหมือนว่ามังกรไฟฟ้าจะมาแล้วนะครับถ้าเจออย่างนี้ให้ทำการปล่อยน้ำยาบ้าไปนะครับไม่เช่นนั้นนางฟ้าอาจจะหิวเลือดให้กับ Queen ไม่ทันแล้ว Queen ของเราอาจจะซิ่งแง่แก่ตายลงไปได้นั่นเอง โอเค Queen ของเราขยับไปด้านบนนะครับผมเองจะทำการปล่อยเยติไปก่อนหนึ่งตัวเป็นการออเดิร์ฟนะครับลองเชิงนะฮะว่าเราจะทำการโจมตียังไงแล้วก็ใช้ซูเปอร์นักระเบิดกำแพงไปหนึ่งตัวก่อนเลย ปล่อยไปอีกหนึ่งตัวตรงนี้นะครับและผมเองจะทำการใช้เยติที่มีลงไปหมดเลย ทำการปล่อยปลาหินลงไปนะครับ แล้วก็ทำการปล่อย King Warden ลงไปนะครับจากนั้นทำการใช้น้ำยาบ้าไปหนึ่งขวดน้ำยาเพิ่มเลือดไปหนึ่งขวดนะครับและปล่อยซูเปอร์ระเบิดกำแพงเข้าไปแช่แข็งไปที่ป้อมเครื่องยิงหินแล้วก็ Inferno นะครับใช้น้ำยากระโดดลงไปหนึ่งขวดตรงนี้เลย จากนั้นก็จะทำการแช่แข็งไปที่บ้านนะครับเพราะว่ามันป้องกันตนเองแล้วทำการใช้ศิลาจอมถล่มลงไปนะครับและปล่อยเจ๊ลงไปด้านบนทำการใช้น้ำยาบ้าลงไปหนึ่งขวดตรงนี้เลยอ้าวใช้ให้กับใครก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ทำการโจมตีเข้าไป ดูเหมือนว่าไม้นี้อาจจะแป๊กได้นะครับ เจของเราชิ่งไปแล้วนะครับทำการใช้ skill อีเทอร์โทมปัวเดนลงไปนะครับ เฮ้ย ทำไปเล่นไปนะ อาจจะแป๊กได้นะครับมาดูกันว่าแกล้วกล้าจะแป๊กหรือเปล่านะครับ ถ้าแป๊กมานี่ขายหน้าเลย โอ้โห งานเข้า อุตส่าห์ทำดีมาทั้งสามไม้นะครับ มาเจอไม้นี้ ลงได้ไม่ดีนะครับ เป็นการวางแผนที่เหมือนยังไงอ่ะประมาทเกินไปนะครับ แล้วทำให้ไม้นี้พลาดที่จะไม่ได้สามดาวเลย ดาวเดียว <laughs> คือโคตรไก่เลยอ่ะ คือแบบว่าเป็นบ้านที่ไม่โหดเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็มั่นใจมากๆด้วยว่าใช้สูตรนี้จะเก็บสามดาวได้นะครับ แต่เป็นการลงไม่ดีเองครับ สูตรมันดีนะ แต่ว่าผมเองลงไม่ดี ควรจะเข้าจังหวะอื่นมากกว่า นั่นไง ได้มาหนึ่งดาว เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เอาจริงดิ สรุปว่าไมเนียบได้มาหนึ่งดาว เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่สามารถทำการเก็บสามดาวได้นะครับ ก็โคตรไกลเลยนะ อุตส่าห์เจอบ้าน เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่าเราผิดพลาดตรงไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะกอไวๆก่อนนะครับ สี่เท่า ก็คือตอนรอดฐานแคนเนี่ยโอเคเลย แล้วก็ตอนใช้ Queen Walk เนี่ยกำลังดีเหมือนกัน ก็จะทำการดูต่อไปนะครับ ผมผมน่าจะมีผิดหลายจุดเหมือนกัน แล้ว Queen ไปด้านบนครับ ปล่อยเยติลงไป อ่ะ ยังไงต่อ เปิดกำแพงเข้าไป คือตอนปล่อยเยตินะครับ แล้วปล่อยปลาหินลงไป ถ้าเรานะครับ มันไม่เข้าไปที่บ้านครับ มันออกเยื้องๆไปด้านบนนะ และทำให้ด้านล่างนะครับที่เข้าไปก็ตาย และเอเยตินะครับ ไม่สามารถทำการโจมตีป้อมอินฟโนด้านบนได้ ก็เลยทำให้เรานะครับ ไม่สามารถทำการเก็บสามดาวได้นั่นเอง คือมีข้อผิดพลาดหลายจุดเลยนะครับ ได้เรียนรู้เลยนะครับว่าเราอย่าประมาทนะครับ คุณผู้ชมก็เหมือนกัน ถ้าจะตีวอลครับ วางแผนดีๆ คิดให้ดีๆนะครับว่าจะใช้สูตรอะไร ลองคิดดูว่าถ้าเราใช้เยติมันจะโจมตีได้ไหม และถ้าเราเปลี่ยนไปใช้ลาวาลูนล่ะจะดีกว่าหรือเปล่า ลองดูนะครับ ลองลองวางแผนหลายๆสูตร ถ้าหากเราคิดแล้วแบบมันยังไม่ชัวร์นะครับ สามารถที่จะสอบถามเพื่อนร่วมแคนได้ครับว่าเออบ้านหลังนี้บ้านหลังที่หนึ่งเราจะตีอ่ะเราจะใช้สูตรอะไรดี ก็สอบถามเพื่อนร่วมแคนเอานะครับ แล้วก็จะได้ ร่วมกันประมวลผลกันครับว่าจะทำยังไงดี จะได้ไม่ได้หนึ่งดาวแบบแกล้วกล้านั่นเอง เพื่อนของผมก็ตีได้หนึ่งดาวเหมือนกันครับบ้านหลังที่สองโอ้ยเสียดายมากเลยนะครับ จะได้ตุนดาวไว้นะครับพลาดไปสองดาว สรุปว่าวันนี้นะครับตีไปสี่ไม้ ดาวเต็มต้องได้สิบสองดาว ได้มาเก้า ได้มาสิบดาวนะครับ ได้มาสิบดาว วอลรอบนี้นะครับ เราจบเป็นอันดับที่สองอยู่นะครับ ตอนนี้ตีไปยี่สิบไม้นะครับ ขาดอีกสิบไม้ ส่วนอันดับที่สามนะครับ ตีไปสิบแปดไม้ ได้มาสี่สิบดาวนะครับ ก็น่าจะอยู่อันดับที่สาม สี่ นะครับผมว่าจบวอลรอบนี้ผมน่าจะอยู่ประมาณกลางๆครับผมก็เน้นอยู่ที่กลางๆแล้วก็รับของรางวัลนั่นเองไม่ได้เน้นที่จะขึ้นลีกถัดไปหรือว่าตกลีกครับเพราะว่าเคยไปลีกสูงกว่านี้แล้วนะครับแล้วไปไม่รอดนะครับเจอแต่แคนโหดๆสู้ไม่ไหวจริงๆ โอเควันนี้ก็ยาวเลยนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่ดูมาจนจบก็ขอบคุณนะครับที่ตั้งใจรับชมมานะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับอยากให้ผมตีวันไหนอีกหรือว่าอยากให้ผมเล่นยังไงนะครับอยากเห็นผมใช้วอร์ลีกสูตรอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวเราจะได้พิจารณาครับแล้วมาทำคลิปให้ชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอตัวไปนอนร้องไห้ก่อนนะครับเพราะว่าตีไก่มากๆเลยแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย